คุณผู้ชมคะขยับไปดูค่ายโมโนฟิล์มค่ะที่ล่าสุดนะคะก็ได้ปล่อยคลิปที่เจมส์จิรายุแล้วก็โบเมลดาค่ะได้ร้องเพลงคู่กันนะคะประกอบภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยให้แฟนๆได้จิ้นกันก่อนที่หนังจะเข้าฉายจริงค่ะในวันที่สองธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ หลังสร้างกระแสฮือฮาเคมีดีต่อใจนะคะระหว่างเจมส์จิรายุแล้วก็โบเมลดาที่โคจรมาเจอกันครั้งแรกในภาพยนตร์รักสายมูสุดยิ่งใหญ่แห่งปีอโยธยามหาละลวยของทั้งค่ายโมโนฟิล์มนะคะภายใต้การกำกับของคุณใหม่ภวัตพนังคศิริ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้เผยให้เห็นถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกผ่าน เอ็ม วี เพลงโอมแค่เธอเท่านั้นนะคะที่สื่อความรู้สึกของคนธรรมดาที่อยากจะให้ใครสักคนมารักโดยไม่ต้องพึ่งมนต์คาถาซึ่งล่าสุดค่ะเจมส์จิรายุแล้วก็โบเมลดาก็ยังได้ร่วมกันอัดคลิปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยเช่นกันนะคะแต่แค่ไม่เพียงแค่แยกกันโชว์เสียงเพราะๆเท่านั้นค่ะยังมีเวอร์ชันที่เขาร้องคู่กันด้วยนะคะเรียกว่าน่ารักชวนฟินกันเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าฉันมีมนต์เสกคนให้มารักกัน ฉันขอมีเธอแค่นั้นจะได้ไหม ให้ฉันและเธอผูกพันเสกสองหัวใจรักกันจากวันนี้ ตลอดไป
แค่หัวใจเธอเท่านั้นที่ฉันต้องการ ให้สองใจเราผูกพันเกี่ยวกันเข้าไว้ ไม่ต้องใช้มนต์คาถาแค่ให้หัวใจเธอมาทั้งหมดใจ
รอติดตามความฟินของทั้งคู่กันได้นะคะคุณผู้ชมที่ภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยนะคะซึ่งจะมีกำหนดการเข้าฉายในวันที่สองธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วค่ะ